สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวันอยู่ที่ตำบลบางจากอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้วันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นที่ดินติดแม่น้ำเจ้าพระยา ไซส์อยู่ที่ 43 ไร่ 3 งาน 38 ตารางวาค่ะ ตรงบริเวณด้านหลังของวันนะคะ นั่นคือสะพานภูมิพลนั่นเองนะคะ หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือสะพานกาญจนาภิเษกค่ะ สำหรับตรงบริเวณด้านท้ายนะคะตำแหน่งแปลงที่ดินเนี่ยก็คือส่วนปลายที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศแนวราบนะคะ ของตำแหน่งแปลงที่ดินแปลงนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นที่ผืนใหญ่มากๆเลยนะคะ และสำหรับตรงบริเวณเราหันหน้าออกถนนนะคะ จากตำแหน่งแปลงที่ดินเนี่ยด้านหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ทางฝั่งซ้ายมือของวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ทางด้านฝั่งขวามือนะคะของวันเนี่ยก็จะติดกับโรงเรียนราชประชาสมาสัยค่ะแล้วที่เราเห็นตะงานตรงนั้นก็คือสะพานภูมิพลนั่นเองค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศแนวราบนะคะ ของตำแหน่งแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างนะคะในส่วนที่ติดกับถนนด้านหน้าเนี่ยก็คือถนนสุขสวัสดิ์กว้างโดยประมาณ 149 เมตรโดยประมาณค่ะ ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็จะโดยประมาณเกือบ200 เมตรนะคะ ตรงบริเวณด้านหลังของเราค่ะ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะ เราจะพบกับเทศบาลลัดหลวงนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณตำแหน่งข้างๆแปลงที่ดินทางด้านนู้นนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนราชประชาสมาสัยค่ะ และทางฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะติดกับการไฟฟ้านครหลวงตรงบริเวณด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เป็นท่าเทียบเรือที่สามารถใช้เรือเนี่ยขนาดใหญ่เป็นท่าน้ำลึกมากเลยนะคะ ก็จะมีเรือขนสินค้าที่เป็นพวกดินนะคะ ที่ขนลำเลียงพวกดินมาจากจังหวัดอยุธยามาจอดเทียบท่านะคะ และออกไปนิดนึงนะคะ ก็จะออกปากอ่าวตรงพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ตรงบริเวณท้ายที่นะคะ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ด้วยความกว้างเนี่ยโดยประมาณเกือบ 200 เมตรนะคะ จะทำเป็นรีสอร์ทติดแม่น้ำเป็นโฮมสเตย์นะคะ หรือที่พัก คงจะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะทำเป็นท่าเทียบเรือนะคะ ออกไปทางด้านนู้นนิดนึงนะคะ ก็จะออกสู่พระสมุทรเจดีย์นะคะ ออกปากอ่าวไทยนั่นเองค่ะ จะสร้างเป็นโรงพยาบาล หรืออาจจะเป็นสถานที่ฟื้นฟูนะคะ สุขภาพสำหรับผู้สูงอายุที่ดินที่สวยมากๆเลย หน้ากว้างนะคะ กว้างถึง 149 เมตร ด้านนี้ลึกโดยประมาณ 380 เมตร ถึงเกือบๆ 400 เมตรนะคะ ส่วนบริเวณด้านนี้นะคะที่ติดกับการไฟฟ้านครหลวงฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะลึกโดยประมาณ 400 กว่าเมตรค่ะ และด้านท้ายที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ กว้างโดยประมาณเกือบๆ 200 เมตรค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีความสนใจในที่ดินผืนนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยจ้า สำหรับรายละเอียดนะคะของทรัพย์ของที่ดินวันจะขออนุญาตนะคะ ใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปค่ะ สนใจยังไงก็คลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะ วันจะพามาเยี่ยมชมที่ดินติดแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ติดถนนสุขสวัสดิ์ด้านหน้านะคะ ด้านท้ายของตำแหน่งแปลงที่ดินติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ อยู่ที่ขนาด 43 ไร่ 3 งาน 38 ตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วยโฉนดจำนวน 11 โฉนดด้วยกันนะคะ จากตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะ ถ้าเราหันหน้าจากถนนสุขสวัสดิ์เข้าหาตำแหน่งแปลงที่ดิน ความลึกของที่ดินด้านฝั่งซ้ายมือ จะลึกโดยประมาณเกือบๆ 400 เมตรค่ะ ความลึกอีกด้าน ลึกประมาณ 400 กว่าเมตรค่ะ เมื่อเราหันหน้าเข้าสู่ตำแหน่งแปลงที่ดิน ทางด้านฝั่งซ้ายมือ คือโรงเรียนราชประชาสมาสัยค่ะ และสะพานภูมิพลค่ะ ทางด้านฝั่งขวาคือการไฟฟ้านครหลวงค่ะ สำหรับที่ดินผืนนี้นะคะ เป็นเขตพื้นที่สีม่วง เป็นที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้าค่ะ ใช้ประโยชน์ส่วนใหญ่เพื่อการอุตสาหกรรมและเก็บสินค้า คลังสินค้า เหมาะสำหรับการสร้างโกดัง โรงงาน และยังสามารถพัฒนาที่ดินเป็นโรงแรม ที่ดินจัดสรรเพื่อการอยู่อาศัย ห้องพัก อาคารชุด หรือสถานรับเลี้ยงเด็กคนชรา สถาบันการศึกษา หรือจะสร้างเป็นโรงพยาบาล สถานที่พักฟื้นผู้สูงอายุ ปัจจุบันนะคะ ตรงบริเวณพื้นที่ด้านท้ายของที่ดินที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีความกว้างโดยประมาณเกือบๆ 200 เมตรค่ะ ทางเจ้าของนะคะ ก็ใช้พื้นที่ตรงส่วนนี้เป็นท่าเทียบเรือค่ะ สำหรับเรือที่บรรทุกสินค้าก็จะมาเทียบท่าและขนถ่ายสินค้าที่นี่ค่ะ เป็นท่าเรือน้ำลึกที่มีศักยภาพ รองรับเรือเดินสมุทรสามารถเข้ามาเทียบท่าที่ท่าเรือแห่งนี้ได้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดและราคา วันจะใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ และจะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยจ้า